ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้มาพบกันในเรื่องราวของมโหสถบัณฑิต เขาก่อนนี้มโหสถบัณฑิตพรรณนาความงาม ของพระนางจันทาเทวีสแจ๋วสวยสดงาม เล่นเอาพระเจ้าจุลนีพรหมทัตยืนน้ำลายไหล ความจริงไอ้ใจคนเราก็เป็นอย่างนั้นนะ บางทีเราอยู่ด้วยกันนานๆย่อมเห็นว่าไม่มีค่า แต่คนอื่นเขามาชมเขาหน่อยเดียวก็รู้สึกว่าราคามันสูงแปลก เพราะของเราใช้จนชินนั่นเอง เมื่อพระเจ้าจุลนีชนทัตยิ่งสดับถ้อยคำของมโหสถ ก็ยิ่งทรงมีความอาลัยในมเหสีมากยิ่งขึ้น ทรงระงับพิโรธได้เห็นว่าคนอื่นเว้นมโหสถเสียแล้วจะไม่มีใครนำพระมเหสีกลับคืนมาได้เลย พระองค์ทรงระลึกนึกถึงว่านางสุดที่จะกลั้นความโศกเอาอะไรไหม ที่ท่วมท้นพระทัยขึ้นมาได้จึงแสดงความโศกออกมาจงเห็นได้ชัดปรากฏ มโหสถจึงได้กราบทูลพระวโลมพระเจ้าจุลนีว่าขอเดชะ ขอพระองค์อย่าทรงพระวิตกไปเลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชเทวี <coughs> พระราชเทวีพระราชโอรสพระราชมารดา <coughs> นะ <coughs> ขอไม่ดี พระราชเทวีพระราชโอรสพระราชมารดาของพระองค์จักเสด็จกลับมา เมื่อข้าพระพุทธเจ้ากลับไปถึงมิถิลานครแล้ว เว้นไว้แต่พระราชธิดาเท่านั้นแหละเวลานี้ตกเป็นมเหสีของพระเจ้าวิเทหราชเสียแล้วทรงกลับไม่ได้ กลับมาก็เป็นไม่เดี๋ยวมีลูกไม่มีพ่อจะลำบาก ขอพระองค์ทรงวางพระราชหฤทัยคลายอาการโศกเสียเถิดพระเจ้าค่ะ <coughs> เอาแล้วไหม <coughs> นี่โดนหอกซ้ำตำแทงเขาให้แล้ว ตอนนี้เขาบอกพระเจ้าจุลนีทอดพระเนตรดูอุโมงค์ พระเจ้าจุลนีทรงดำริว่าเรา ได้ทำการพิทักษ์รักษา เมืองของเราไว้แล้วเป็นอย่างดีแล้วก็ยกกองทัพมาล้อมอุปกรณ์พระนครนี้ ไว้ถึง3 ชั้น แต่มโหสถยังสามารถนำมเหสีนำเมีย นำลูกชายนำลูกสาวนำแม่ของเรา ว่าตามภาษาของราชาศัพท์พระมเหสีพระราชบุตรราชธิดา และสมเด็จพระราชนีของเรา ออกไปจากเมืองถวายพระเจ้าวิเทหราชนั่นแหละ <coughs> สงสัยดี เอาไปถวายพระเจ้าวิเทหราชได้ เมื่อพวกเราตั้งล้อมอุปการนครอยู่ถึง3ชั้นอย่างนี้ <coughs> มโหสถยังให้พระเจ้าวิเทหราชพร้อมด้วยเสนามาตย์หนีไป พวกเราแม้แต่สักคนหนึ่งก็ไม่มีใครรู้ มโหสถจะต้องรู้เล่ห์กลอันเป็นทิพย์ หรือว่าเป็นอุบายบังตานะเอาสิมันนะมีอย่างนั้นอีกด้วยคิดว่ามีไสยศาสตร์ เมื่อทรงดำริอย่างนี้แล้วจึงได้ถามมโหสถว่าดูก่อนมโหสถ <coughs> เจ้ารู้กลทิพย์หรือว่าเจ้ารู้บายบังตาในการที่ปล่อยพระเจ้าวิเทหราชศัตรูของเรา ให้พ้นเงื้อมมือไปได้เราสงสัย มโหสถกราบทูลว่าขอเดชะข้าแต่มหาราช ธรรมดาผู้เป็นบัณฑิตหมายถึงว่าคนฉลาด ย่อมรู้กลทิพย์ เมื่อภัยมาถึงบัณฑิตผู้มีความรู้นั้น จะปลดเปลื้องตนและผู้อื่นให้พ้นจากทุกข์ได้ ทหารของข้าพระองค์ล้วนแล้วแต่เป็นคนหนุ่มฉกรรจ์ เป็นคนฉลาดได้ช่วยกันขุดอุโมงค์แล้วก็นำพระเจ้าวิเทหราชเสด็จไปทางอุโมงค์นั้นพระเจ้าค่ะ <coughs> ขออภัย เสมหะมันติดคอหลวงปู่เป็นไข้หวัด <coughs> พระเจ้าจุลนีมีพระประสงค์ทอดพระเนตรต้องการจะทอดพระเนตรพระอุโมงค์ ทอดพระเนตรอุโมงค์ที่มโหสถบอกว่าตนได้นำพระเจ้าวิเทหราชไปทางอุโมงค์ ฉะนั้นจึงได้ทรงตรัสกับมโหสถว่านี่มโหสถ ฉันอยากจะดูอุโมงค์ที่เจ้าบอกนั่นจริงๆ มโหสถเมื่อจะนำเสด็จพระเจ้าจุลนีทอดพระเนตรอุโมงค์จึงกราบทูลว่าขอเชิญเถิดพระเจ้าค่ะ ขอเชิญพระองค์เสด็จทอดพระเนตรอุโมงค์อันงดงามรุ่งเรืองวิจิตรการตา ซึ่งมีลวดลายเลขา ซึ่งนายช่างผู้ชำนาญได้ตกแต่งไว้เพลิดเพลิน สวยงามคล้ายๆกับเทวสภาพระเจ้าค่ะเชิญเสด็จได้แล้ว <coughs> อุโมงค์นี้ข้าพระพุทธเจ้าคิดขึ้นด้วยปัญญาของข้าพระพุทธเจ้าเอง พระองค์ได้ทอดพระเนตรดูเห็นประตูใหญ่80ประตู ประตูเล็กอีก64ประตู ห้องนอน101ห้องโคมประทีป101ดวง เมื่อออกจากอุโมงค์ก็จะเสด็จเข้าสู่พระ อุปการนครที่ข้าพระพุทธเจ้านี่แหละพระเจ้าค่ะ ทำไม เมื่อออกจากอุโมงค์ก็จะเสด็จเข้าสู่อุปการนคร ที่ข้าพระพุทธเจ้าอยู่นี่แหละ หรือว่าจะเสด็จขึ้นสู่อุปการนครก่อน แล้วเสด็จเข้าอุโมงค์ก็ได้ ขอเชิญพระองค์เถิดข้าพระพุทธเจ้าจะให้เปิดประตูเมือง เพื่อเธอทูลเชิญเสด็จเดี๋ยวนี้ และมโหสถก็คนรักษาประตูเมืองเปิดประตู พระเจ้าจุลนีพร้อมด้วยพระราชา101ได้เสด็จเข้าสู่อุปการนคร มโหสถลงจากปราสาทถวายบังคมพระราชา พาเสด็จทอดพระเนตรอุโมงค์แหมมันน่าเจ็บใจนะ ไอ้เมืองเราเวลานี้ใครเขาขุดอุโมงค์เข้ามาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เรื่องนี้ต้องคิดนะต้องคิด พระเจ้าจุลนีทอดพระเนตรเห็นอุโมงค์ สวยสดงดงามเหมือนกับเทวสภา จึงตรัสสรรเสริญมโหสถว่าดูก่อนมโหสถ นับว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐ ที่ชาววิเทหรัฐ ได้บัณฑิตเช่นเจ้าไว้ในแคว้นนั้น มโหสถกราบทูลขอบพระทัยที่พระเจ้าจุลนีตรัสยกย่องเช่นนั้นแล้ว แล้วก็นำเสด็จทอดพระเนตรห้อง101ห้องหรือว่า101ห้องนะ101เนี่ย มีประตูห้อง นึกก่อน เมื่อประตูห้องหนึ่งเปิดประตูทั้งหมดก็เปิด เมื่อประตูห้องหนึ่งปิดประตูทั้งหมดก็ปิดหมดอีกแน่ เปิดได้พร้อมกันปิดได้พร้อมกัน พระเจ้าจุลนีเสด็จทอดพระเนตรไปข้างหน้ามโหสถเสด็จตามไปข้างหลัง บรรดาเสนาคือทหารค่อยๆเดิน แงนมองดูอย่างเพลิดเพลิน จนพระเจ้าจุลนีเสด็จจากอุโมงค์ นะ เสด็จจากอุโมงค์บรรดาผู้ตามเสด็จก็ยังเพลิดเพลินอยู่ในอุโมงค์อีกคนนี้เสียท่าเลย เสียท่าแล้วมโหสถขู่พระเจ้าจุลนีเขาว่าตอนนี้นะ เมื่อมโหสถเห็นพระเจ้าจุลนีเสด็จออกจากอุโมงค์ จึงรีบตามออกมาบ้างแล้วก็สั่งปิดประตูอุโมงค์เหยียบสลักยนต์ กักคนทั้งหลายเหล่านั้น ไว้ในอุโมงค์ ประตูทั้งหมดก็ปิดโคมประทีปทั้งหมดก็ปิดพร้อมกันอุโมงค์มืดหมด ภายในอุโมงค์ก็มีแต่ความมืดมองไม่เห็นแสงอะไรเลย บรรดาผู้ติดตามก็ถูกขังอยู่ในอุโมงค์ทั้งหมด ต่างคนต่างก็ตกใจกลัวความตายไปตามๆกันเอาละสิ มโหสถได้คุยดาบที่ตนฝังไว้เมื่อก่อนไว้เมื่อวันก่อนหยิบขึ้นมา โดยเข้าจับพระหัตถ์พระเจ้าจุลนี เมื่อดาบตั้งต้าจะฟันบันพระเศียร พระเจ้าจุลนีตกพระทัย แล้วทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ ราชสมบัติในสกลชมพูทวีปเป็นของใคร เอาแล้วสิใครจะเก่งกว่ากันดูปัญญาลูกหลานที่รัก ถ้าเราจะทำงานเพื่อชาติจงทำอย่างมโหสถ จงใช้สมองให้มากกว่ากำลัง งานทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี แต่ว่าเราใช้กำลังมากกับสมองเราก็เป็นคนโง่ ความเสียทีเขาจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกับพระเจ้าจุลนีพรหมทัต พระเจ้าจุลนีพรหมทัตขาดสมองมีทหารตั้งเยอะ ประเทศ101ประเทศรวมกันเข้าแหมทหารเท่าไหร่ เมืองมิถิลานครมีทหารหยิบมือเดียวแต่ว่ามีคนฉลาด นี่การจะบริหารประเทศจะทำงานทุกอย่างให้ได้ดี หรือว่าจะชนะข้าศึกนี่เขาใช้ปัญญาให้มากกว่าแรงงาน ถ้าเรามีปัญญามากๆเราไม่ต้องใช้กำลังผลมากแล้วก็สามารถชนะได้ ถ้าทำงานสิ่งใดถ้าขาดการใช้ปัญญาใช้แต่กำลังก็มีทางอย่างเดียวคือเสียทีข้าศึก และวิธีที่จะปราบข้าราชการโกงก็เหมือนกันจงใช้ปัญญาอย่าใช้อาวาเขาว่า วิธีอาวานี่เราผิดกฎหมาย เราจะทำยังไงมันจึงจะไม่ผิดกฎหมายทำยังไงจึงจะไล่ข้าราชการโกงออกไปได้ใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน แล้วผลงานนั้นจะสำเร็จผล อย่าเอาประเทศเข้าเป็นเครื่องต่อรอง หมายความว่าถ้าเห็นว่าการปกครองข้าราชการโกงไม่ดีเอาลูกพี่เข้ามาช่วย ลูกพี่เนี่ยเขาไม่ช่วยเราฟรีหรอก เมื่อเขาช่วยเราได้แล้วเพราะเราเป็นเบี้ยล่างของเขาในที่สุดเขาก็ฆ่าเราได้ เป็นนั้นว่าประเทศของเราก็ตกเป็นของเขาอย่าทำอย่างนั้นเลยลูกหลานที่รัก นิ้วไหนไม่ดีตัดนิ้วนั้นทิ้งไป แต่ว่าวิธีตัดควรจะตัดด้วยปัญญาไม่ควรตัดด้วยอาวุธ แล้วว่ากันไปพระเจ้าจุลนีตัด แหมตอนนี้พระเจ้าจุลนีเหงื่อแตกพลักหน้าซีด ตาเสียวหมดท่าแล้วตายกูตายแง่แง่ พระเจ้าจุลนีหมดท่าจึงได้ตรัสว่า พูดไปอย่างชนิดที่เรียกว่าหมดกำลังใจ ว่าสมบัติ ในชมพูทวีปนี้เป็นของเจ้า เจ้าจงอภัยให้แก่เราเถิดเราไม่ต้องการราชสมบัติ ขอไว้แต่ชีวิตก็แล้วกันเห็นไหมลูกหลานที่รัก พระพุทธเจ้าตรัสว่าเราควรจะสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ เราควรจะสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต และเราก็ควรจะสละชีวิตเพื่อความดีของตน คือเพื่อกฎหมายระเบียบและวินัยมโหสถเห็นพระเจ้าจุลนีทรงหมดคติยมานะอย่างสิ้นเชิงแล้ว จึงได้ทรงเข้าไปกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ ขอพระองค์อย่าได้ทรงตกพระทัยไปเลยข้าพระพุทธเจ้า ไม่ปรงพระชนของพระองค์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายดาบนี้แด่พระองค์ แล้วมโหสถก็ถวายดาบ ต่อพระหัตถ์เขาจะให้ยื่นให้กับมือน่ะ ถวายดาบกับพระเจ้าจุลนีแล้วกราบทูลต่อไปว่าขอเดชะ หากพระองค์ทรงปรารถนาจะฆ่าข้าพระองค์ ก็ขอพระองค์ฆ่าข้าพระองค์ได้ด้วยดาบเล่มนี้ ถ้าทรงหากจะปรารถนาจะพระราชทานอภัยแก่ข้าพระองค์ ก็ขอได้โปรดพระราชทานอภัยเถิดพระเจ้าค่ะนี่ ไอ้เตะหัวเขกหัวแล้วก็ลูบหลังนี่มันเจ็บใจเจ็บใจมากๆพระเจ้าจุลนีเห็นใจมโหสถมากที่ถวายดาบแด่พระองค์ จึงได้ทรงตรัสว่าดูก่อนมโหสถบัณฑิต เราให้อภัยกับเจ้าเจ้าจงลุกขึ้นมาเถิด พระเจ้าจุลนี กับมโหสถต่างก็จับดาบทำสัตยาปฏิญาณสาบานว่า จะไม่ประทุษร้ายต่อกัน พระเจ้าจุลนีตรัสกับมโหสถว่าท่านบัณฑิต ท่านก็มีกำลังสติปัญญามากถึงเพียงนี้ เหตุไฉนจะไม่คิดเอาราชสมบัติเราเสีย มโหสถบัณฑิตจึงได้กราบทูลว่าขอเดชะ หากข้าพระพุทธเจ้าประสงค์จะเอาราชสมบัติ ก็จะฆ่าพระราชาในสกลชมพูทวีป เสียให้หมดสิ้นในวันนี้แต่ข้าพระพุทธเจ้าจะทำอย่างนั้นไม่ได้ เพื่อการทำลายผู้อื่น เพื่อหวังทรัพย์และยศแก่ตน นักปราชญ์ไม่สรรเสริญเลยพระเจ้าค่ะ ทูลแล้วมโหสถก็เปิดประตูอุโมงค์ ให้ผู้ตามเสด็จออกมาภายในอุโมงค์ก็สว่าง บรรดาผู้ตามเสด็จอยู่ในอุโมงค์ต่างก็ดีใจ ออกจากอุโมงค์ตรงเข้าไปแสดงความขอบคุณแก่มโหสถ ที่ปล่อยให้พวกเขารอดชีวิตออกมาได้ <coughs> ตอนนี้ตามข้อเรื่องท่านบอกว่ามโหสถเผยความลับ มโหสถได้นั่งบนพระพลา ที่ประทับกับพระเจ้าจุลนีพรหมทัต <coughs> คอมันไม่ดีลูกหลานที่รักเอ๋ยคนแก่เป็นอย่างนี้ ท่านกล่าวว่ามโหสถได้นั่งอยู่บนพระพลากับพระเจ้าจุลนี เห็นพระราชาร้อยเอ็ดมากล่าวคำขอบคุณเช่นนั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระราชาทั้งหลาย พระองค์ทั้งร้อยเอ็ดไม่ได้รอดนะไม่ได้รอด พระชนเพราะข้าพระองค์ช่วยไว้ แต่เพียงครั้งนี้เท่านั้นนะ แล้วก็ได้เคยช่วยมาแล้วในการก่อนพระเจ้าค่ะ พระราชาเหล่านั้นต่างสนเทว่ามโหสถได้เคยช่วยไว้แต่เมื่อไรบ้าง ยังได้ตรัสถามว่าท่านบัณฑิต ท่านช่วยชีวิตเราไว้เมื่อไรบ้างไหนลองบอกมาสิ มโหสถกราบทูลว่าพระองค์ทั้งร้อยเอ็ดยังทรงจำได้หรือไม่เมื่อครั้งพระเจ้าจุลนียึดราชสมบัติของพระองค์ ทั้งหลายได้แล้ว ก็พาพระองค์ร้อยเอ็ดพระองค์ทั้งร้อยเอ็ด มาอุตรปัญจารนคร จัดแจงตั้งสุราบานไว้ มากมายในสวนหลวง จะทำพิธีดื่มชัยบาน พระราชาเหล่านั้นก็รับว่าจำได้ ยังจำได้ดีท่านบัณฑิต นะ แล้วก็ยังจำได้ว่าท่านได้นำทหารมาทำลายพิธีนั้นเสียด้วย โอ้โหสดที่ได้กราบทูลว่านั่นแหละพระเจ้าค่ะ ที่ข้าพระพุทธเจ้าช่วยพระชนของพระองค์ทั้งหมดไว้ พระราชาเหล่านั้นตรัสถามว่าเรื่องเป็นยังไงไหนบัณฑิตลองเล่าให้ฟังที่ อยากจะรู้เรื่องว่าเรื่องเป็นยังไงมันช่วยกันแบบไหนก็จะกินกันสนุกสนุกนี่ มโหสถจึงได้กราบทูลว่าขอเดชะพระเจ้าจุลนีกับเกวัต คิดจะปรงพระชนพระองค์ทั้งหมด ด้วยสุราที่เจือวิทยาพิษที่จัดไว้ ข้าพระพุทธเจ้าได้ทราบความนี้จากทูตทหารที่วางไว้ในเมืองนี้นั่นแน่เขาบอกความลับ ตอนนี้เป็นต่อแล้วนี่ ยังคิดว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ก็ไม่ควรที่จะให้พระราชาพระองค์ทั้งหลายพระราชาทั้ง101พระองค์ ต้องสิ้นพระชนลง เพราะความร้ายกาจของพระเจ้าผู้ต้นคิดนี้ เมื่อคิดอย่างนั้นแล้วข้าพระองค์จึงได้นำทหาร มาทำลายภาชนะเสียหมด พระองค์ทั้งหลายก็ยังไม่ได้ทรงดื่มสุราเหล่านั้นจึงทรงรอดพระชนอยู่ได้ เรื่องราวเป็นมาอย่างนี้แหละพระเจ้าค่ะ พระราชาเหล่านั้นเมื่อได้สดับคำของมโหสถต่างก็สะดุ้งพระทัยหวาดเสียว พระพักเศร้ากราบทูลถามพระเจ้าจุลนีว่าขอเดชะ ตามที่มโหสถพูดมานั้นเป็นความจริงหรือยังไงพระเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนีตรัสว่าที่ทำไปดังนั้นก็เพราะว่าเชื่อเกวัตปุโรหิตเนี่ยคนพาลไปอย่างนี้เวียงเรื่องให้คนอื่นเสมอ มโหสถนี่พูดถูก พระราชาเหล่านั้นต่างก็สวมกอดมโหสถ แล้วก็ตรัสถามตรัสว่าท่านบัณฑิต ท่านได้ช่วยชีวิตของพวกเราให้รอดมานับว่าท่านมีบุญคุณกับพวกเราอย่างยิ่ง และยังพากันถอดเครื่องราชาภรณ์เครื่องประดับ บูชามโหสถ มโหสถเห็นพระเจ้าจุลนีพระพักตร์เศร้าหมอง เพราะตนเป็นคนเปิดเผยความจริงให้ปรากฏกับพระราชาเหล่านั้น จึงได้กราบทูลให้ทรงหายพระวิตกว่าข้าแต่มหาราช พระองค์อย่าได้ทรงพระวิตกไปเลย เรื่องที่พระองค์ทรงทำไปนั้นก็เป็นเพราะโทษของการซ่องเสพด้วยมิตรลามกนั่นเอง นี่ลูกหลานยงฟังในการคบมิตรชั่วนะมันเป็นอย่างนี้ถ้าหลวงปู่จะนำเรื่องราวของมิตรชั่วมาพูดในที่นี้มันก็ยาวเกินไป ฟังเรื่องของท่านไปว่าไอ้การคบคนชั่วนะเรามันชั่วไปด้วย เวลาจะคบคนต้องมีเหตุมีผลถ้าเขาดีเราคบเขาชั่วเราเลิก ขอพระองค์ทรงให้พระราชาทั้งหลายเหล่านั้นอโหสิกรรมเรื่องที่ล่วงมาแล้วเสียเถิดพระเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนีจึงรับสั่งกับพระราชาเหล่านั้นว่าข้าพเจ้า ได้ทำกรรมชั่วไปครั้งนั้นก็เพราะอาศัยคนชั่ว คนชั่วนั้นเป็นความผิดของข้าพเจ้า แต่อาศัยคนชั่วก็จริงแหละแต่ถ้าว่าข้าพเจ้าก็ชั่วด้วยก็ถือว่าเป็นความผิดของข้าพเจ้า ขอท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าในการทำความชั่วนั้นเถิด คราวนี้ต้องอ่อนนะ คนเดียวดีไม่ดีทั้ง101ถึงฆ่าตายโหง พระราชาเหล่านั้นต่างก็ทูลอโหสิกรรมแก่พระเจ้าจุลนี และก็แสดงความชื่นชมดินดีต่อกัน พระเจ้าจุลนีนี้จัดการเลี้ยงมีดนตรีมีมหรสพ ภายในวงนั้นสิ้นเวลา7 วัน แล้วก็เสด็จเข้าสู่พระนครโอ้โหนอนหนาวไปตั้ง7 วันนะเนี่ย เมียยังไม่มาเลย วันหนึ่งพระเจ้าจุลนีรับสั่งกับมโหสถว่าท่านบัณฑิต ขอให้ท่านอยู่รับราชการกับเราที่นี่เถิด เราจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการ มโหสถที่นี้กล่าวทูลว่าข้าแต่บรมกษัตริย์บุคคลใดสละท่านผู้มีอุปการะคุณแก่ตนมาก่อน นะ เพราะว่าเห็นแก่ลาภสักการะและทรัพย์สินและยศถาบรรดาศักดิ์ บุคคลนั้นย่อมได้รับการติเตียนจากตนเองและจากคนอื่น เห็นไหม เป็นเหมือนคนไทยเรา คนไทยเราคิดคดทรยศต่อประเทศ อยากจะให้ประเทศอื่นเข้ามาปกครองตน ไปเอาคนอื่นเข้ามาชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านชักทหารต่างประเทศมาตีเมืองเรา คนนั้นก็เป็นคนเลวอย่างที่มโหสถว่า พระเจ้าวิเทหราชยังมีพระชนอยู่ตราบใดเขาว่าอย่างนั้นตราบนั้นข้าพระพุทธเจ้าจะไม่ไปขออยู่ที่อื่น และกับพระองค์ และกับพระราชาองค์อื่นคือว่าจะไม่ยอมไปที่อื่นด้วย แล้วก็จะไม่อยู่กับพระราชาองค์อื่นด้วย พระเจ้าจุลนีเมื่อไม่สามารถจะขอร้องมโหสถอยู่กับพระองค์ได้ เพราะว่าพระเจ้าวิเทหราชยังทรงพระชนอยู่จึงตรัสว่าถ้าเช่นนั้น ขอให้เจ้ามาอยู่กับเราในเมื่อพระราชาของเจ้าสิ้นพระชนก็แล้วกัน ดีไม่ตีจะตามไปวางยาพิษอีกก็ไม่รู้นะ พระมโหสถรับสนองว่าหากข้าพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ จะมารับราชการกับพระองค์ในเมื่อพระเจ้าวิเทหราชสิ้นพระชนชีพแล้วพระเจ้าค่ะ นี่เรียกว่าเขาไม่ยอมเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายนะ ยังมีความซื่อสัตย์สุจริตในประเทศ เมื่อมโหสถได้เข้าเฝ้าพระเจ้าจุลนี ท่านบอกว่าต่อมาวันหนึ่งมโหสถได้เข้าเฝ้าพระเจ้าจุลนี เพื่อกราบทูลลาเข้าไปกลับไปสู่เมืองมิถิลามหานคร พระเจ้าจุลนีได้พระราชทานทอง 1,000 ลิ่ม บ้านสวย80บ้าน ทาสหญิง400คน ภรรยาอีก100คน ตายแน่ ทาสหญิง400นี่ก็พอล่อภรรยาอีก100นี่ตายแน่ไม่ไหว กับฝากทาสชายหญิงโคกระบือและเครื่องประดับ อีกทั้งเงินทองช้างม้ารถไปพระราชทานแก่พระราชธิดาของพระองค์ เป็นของขวัญวันแต่งงานโอ้โหเกือบท้องแล้ว เกือบมีลูกแล้วนะเพิ่งส่งของขวัญไป เนื่องในการอภิเษกสมรสกับพระเจ้าวิเทหราช กับทรงขอร้องให้มโหสถส่งพระสมเด็จพระราชชนนี พระมเหสีและพระราชบุตรกลับคืนอุตรปัญจาลนครด้วย มโหสถได้เดินทางไปพร้อมกับขบวนอันยิ่งใหญ่ จึงกระทั่งถึงเขตวิเทหรัฐ พระเจ้าวิเทหราชทรงประทับอยู่บนปราสาท ทอดพระเนตรออกมาทางช่องพระแกร เห็นกองทัพใหญ่ ทรงรำพึงว่า เสนา ของมโหสถมีนิดหน่อย แต่ว่าที่มาคนที่มากันครั้งนี้มันมากมายเหลือเกินมากกว่าเก่ามาก เห็นจะเป็นกองทัพของพระเจ้าจุลนียกมากระมัง จึงตรัสถามอาจารย์นางสีว่าพวกท่านอาจารย์ จงมองดูที่โน่นมีกองทัพช้างกองทัพม้ากองทัพรถ กองทัพราบยกมามากมายเป็นกองทัพของใคร ไปถามไอ้เฒ่าของงูสารพัดพิษมันจะได้เรื่องอะไร อาจารย์เสนกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ไม่ใช่เป็นกองทัพ ของใครที่ไหนดอกพระเจ้าค่ะ เป็นกองทัพของมโหสถบัณฑิตนั่นเอง มโหสถกำลังนำหน้ากองทัพทั้งหลายเหล่านั้นตรงมาแล้วพระเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชทอดพระเนตรเห็นทอดพระเนตรไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ทรงเห็นมโหสถจริงๆดีใจคือสมนัตอย่างยิ่ง รับสั่งให้บรรดาประชาชนชาวเมืองทำการต้อนรับ อย่างสมเกียรติให้คนี้ยศใหญ่ ยศบรม มโหสถมุ่งหน้าตรงเข้าสู่กรุงมิถิลามหานคร เข้ายังไปยังราชสำนักถวายบังคมพระเจ้ากรุงมิถิลาแล้ว พระเจ้าวิเทหราชเสด็จลุกมาต้อนรับสวมกอดมโหสถแต่จึงตรัสว่าพ่อมโหสถ พ่อกลับมาโดยความปลอดภัย พร้อมกับนำกองทัพมหมามาด้วยเช่นนี้เป็นเพราะอะไร เล่าให้พ่อฟังหน่อยเถิดลูกรัก จะคุยดีหรือไม่คุยดี มโหสถนี่เป็นคนคุยยาวนะ เป็นนั้นว่ายังไม่คุยดีกว่าเอาไว้ฟังกันวันหน้านะเพราะเวลาวันนี้มันหมดเวลาเสียแล้วนี่นะ ถ้าขืนมาคุยให้ฟังแล้วก็เวลามันเหลือสัก1 วินาทีเท่านั้นก็หมดเวลา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและลูกหลานที่รักก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี